ปอย เปิดใจถึงแฟนหนุ่มจากรุ่นพี่ที่โรงเรียนสู่สถานะแฟน ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้สาวปอยตรีชฎานักแสดงนางแบบคนดังนั้นแฮปปี้กับความรักมากๆเลยทีเดียว หลังจากที่เธอออกมาเปิดตัวหวานใจหนุ่มหล่ออย่างโอ๊คบรรลุ หงหยก นักธุรกิจหนุ่มทายาทบ้านอาจ้อที่เป็นพิพิธภัณฑ์ร้านอาหาร รวมไปถึงร้านกาแฟชื่อดังของภูเก็ต ล่าสุดปอยได้ออกมาเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ในรายการแฉจากรุ่นพี่ที่โรงเรียนสู่สถานะแฟนว่าเป็นเหมือนพรหมลิขิต เนื่องจากเธอกับแฟนหนุ่ม จริงๆ รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว เพราะจริงๆ แล้วแฟนหนุ่มของเธอก็คือพี่ชายแท้ๆของเพื่อนสนิท แต่ก็เห็นหน้าผ่านกันไปมาไม่ได้รู้สึกชอบกัน กระทั่งต่างคนต่างโสดจึงได้มีโอกาสสานสัมพันธ์ ส่วนเหตุผลที่ทำให้ปอยประทับใจหนุ่มโอ๊คเป็นเพราะว่าเธอมองว่าโอ๊คเป็นคนง่ายๆไม่ซับซ้อน ในขณะที่ตนเองนั้นเป็นคนที่ซับซ้อนกว่าเยอะมาก ดังนั้นจึงเป็นเหมือนการเข้ามาทำให้ชีวิตของปอยง่ายขึ้น ทันทีที่พบโอ๊คก็รู้สึกทันทีว่าเขาชอบเธอ ซึ่งดูจากสายตาที่โอ๊คมอง นอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่าง ที่เขาแสดงออกจนทำให้เธอรู้ว่าเขาชอบเธอ ดังนั้นเธอจึงมองว่ารักครั้งนี้เป็นเหมือนพรหมลิขิต แล้วจริง ๆ ต่างก็รู้จักกันแต่ไม่เคยทำความรู้จักกันอย่างจริงจัง ต้องบอกเลยว่าความรักครั้งนี้ของเธอนั้นแฮปปี้มากๆ